มันคือเชื้อราปะ
ใช่มันคือเชื้อรา
โหนี่เรากำลังกินเชื้อรา ลองกินเทมเป้ครั้งแรก ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ให้ดูลักษณะก่อน มันคืออาหารสุขภาพปะ
ใช่
โค้กเอามา 3 แบบนะ อันนี้แบบเทมเป้สด แล้วก็อันนี้เทมเป้อบนิ่ม แล้วก็อันนี้เทมเป้อบกรอบ เดี๋ยวลองชิมแบบเทมเป้สดก่อนละกัน ไม่แน่ใจว่าเทมเป้สดเขากินเปล่าๆเลยปะหรือว่าเอาไปทำอะไรกินแบบส่วนมากอะ
กินได้กินได้ ไม่รู้เพิ่งทำกับข้าวก็เอาแบบ feel แบบผัด
ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินหรือว่ารู้วิธีกินอ่ะฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับว่าไอเทมเป้แบบสดๆแบบนี้เอาไปทำอะไรกินหรือว่ากินสดๆกันเลยมาแกะดูข้างในวิมันเป็นแบบมันคือเชื้อราปะ
ใช่มันคือเชื้อรา
โหนี่เรากำลังกินเชื้อรา อันนี้เราซื้อมาก้อนเท่าไหร่นะ
27 บาท
ก้อนเนี้ย27 บาทเพื่อนๆมันแบบแน่นมากเลย คือตอนแรกไม่แน่นถุงมาแบบนี้หรอก
ใช่เขาบอกว่าให้เอาไว้วันหนึ่งหลังจากที่ได้รับแล้วใช่
เชื้อมันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม กลิ่นมันเหมือนแบบอารมณ์แบบเห็ดอะเห็ดมันก็คือเชื้อราเนาะแต่มันเป็นกลิ่นเชื้อราแบบสะอาดสะอาดอะ มาลองชิมกันไหม
อืม
ไปครับคำโตๆ
เปรี้ยวไหมมันถั่วใช่ไหม
สั่งเป็นถั่วสามสีมากลิ่นเหมือนเห็ดที่ยังไม่ได้ไปปรุงสุกอะก็มีกลิ่นถั่วแซมมาอ่อนๆรสชาติออกมันๆเพื่อนๆมันๆจืดๆแต่รสชาติไม่แย่นะเคยชิมไหมอธิบายไม่ถูกรสชาติเป็นไง
อันนี้ รสชาติเหมือนเห็ด
กลิ่นเหมือนเห็ดที่ยังไม่ได้ทำกับข้าวอ่ะ
อืมก็ถั่ว
มันถั่ว texture จะออกแบบนุ่มๆก็รสชาติก็เป็นคล้ายๆถั่วต้มอ่ะเพื่อนๆส่วนในตัวสีขาวเนี่ยจะออกอะไรนุ่มๆเนาะนุ่มๆนิ่มๆลองกินขาวๆเปล่า เหมือนอะไรอ่ะเหมือนฟองน้ำแบบนิ่มๆแต่ไม่เชิงแบบฟองน้ำไปเลยนะอันนี้มันจะละเอียดกว่านึงเขาจะละเอียดละเอียดอันนี้เขาเอาไปใช้แทนเนื้อสัตว์ปะ
อืม
แต่เอาจริงว่าอาหารสุขภาพเนี่ยรสชาติมันจะแบบไม่ได้นัวหรืออร่อยเหมือนอาหารที่แบบไม่ใช่
โอ้เขากินกินเพื่อสุขภาพ
<laughs> แต่ผมว่าถ้ากินก็ไม่แย่
เออกินเออไม่แย่เลย
ไม่แย่เนาะไม่แย่ไม่แย่ถ้าคนชอบกินถั่วอยู่แล้วนะเพราะว่าอันนี้กินได้ไม่แย่เลยครับแต่ผมว่าเอาไปแบบพวกผัดกะเพราหรือแบบไปปรุงอาหารนะอร่อยผัดผักอะไรอย่างเงี้ยได้เพื่อนๆอารมณ์อย่างนั้นเนาะอารมณ์คล้ายเต้าหู้มาเดี๋ยวชิมมันต่อไปเลยดีกว่าต่อไปห่อนี้ครับเขาบอกว่าเป็นถั่วเหลืองอบก็คือเทมเป้อบนั่นแหละเนาะก็คือเอาอันเนี้ยไปอบเป็นอันนี้แต่รสชาติน่าจะพอกันปะแต่แค่แบบ
แล้วก็ใส่แทนเต้าหู้ได้ แต่คนละร้านนะ
คนละร้านใช่ไหม เฮ้ยเขาว่ากลิ่นแบบดูดีขึ้นเพื่อนๆนี่ให้ดูใกล้ๆเพื่อนๆกลิ่นมันดูแบบสุกอะคือกลิ่นอันเนี้ยแต่มันสุกอะชิม รสชาติเหมือนกันเลยมันถั่วแต่อันนี้เป็นถั่วเหลืองอย่างเดียวนะแต่ที่เปลี่ยนอะก็คือ texture เขาจะออกหนึบขึ้นเพื่อนๆแล้วก็กลิ่นไม่เหมือนกันกลิ่นเนี้ยจะออกกลิ่นแบบอธิบายไม่ถูกก็จะเป็นกลิ่นอบอะถั่วอบอะกลิ่นประมาณนั้นเลย
หอมขึ้นไหม
หอมขึ้นพวกชอบกลิ่นนี้นะเอาไปลองดมเดี๋ยวกลิ่นมันก็จะหอมขึ้น กลิ่นหอมขึ้นแต่รสชาติเหมือนกัน
ถ้าชอบกินดิบมากกว่า
หรอไม่หรืออาจจะเป็นเพราะถั่วได้ไหม
มั้ง
อันนี้มันมีหลายถั่วผสมกันแต่อันเนี้ยมันเป็นถั่วเหลืองเดียวเลยไงมาอันสุดท้ายครับกระปุกนี้เป็นเทมเป้อบกรอบครับกระปุกละ63 บาทครับ60 กรัมมันก็คืออันนี้แหละเพื่อนๆเหมือนกันเลยแต่อันนี้เอาไปอบกรอบไม่ได้ทอดใช่ไหม
เขาบอกว่าอบ
อันนี้ได้ปรุงอะไรปะน่าจะเป็นเทมเป้อบเฉยๆเนาะโหนี่คือแบบสุขภาพแบบสุขภาพมากๆเลยเนี่ยมุ้ยมีกลิ่นนะมีกลิ่นคล้ายๆปรุงมาแผ่นเขาจะบางมากเลยนะชิมดูครับ โอเคนะไม่แต่กลิ่นเหมือนใส่ผงแบบปรุงรสมาแต่ไม่ได้ใส่รสชาติเหมือนกันเลยมันๆเหมือนกันหมดกลิ่นจะเหมือนกลิ่นของทอดอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ
เหมือน snack
เอออารมณ์คล้ายๆกลิ่นจะเป็น snack อะเพื่อนๆตอนแรกคิดว่าจะกรอบมากๆแต่ไม่ได้กรอบขนาดนั้นเนาะอาจจะเป็นเพราะมันอบด้วยหรือเปล่าไม่ได้ทอดเฮ้ยโอเคนะถ้ากินเล่นอะเพราะว่าโอเคเลย
เพลินเพลิน
เออเพลินแต่เพราะว่าถ้ามีผงคลุกซะหน่อยอร่อยแต่ถึงว่ามันเป็นอาหารสุขภาพไงเอาผงคลุกมาใส่ทำไมเพราะว่าเหมาะแบบคนที่ยังไม่เคยกินอะหรือว่าเริ่มต้นกินอะอันนี้เริ่มต้นได้เพราะมันคล้ายๆ snack เลยอะรสชาติก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆรู้จักกันใช่ไหมผมก็เพิ่งมารู้จักเนี่ยแหละมีใครเคยกินบ้างแล้วปกติเขาไปทำอะไรกินกันเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ